ด้วยครับ อันนี้เป็นคนไทยไหมครับ Please, where you go?
ครับเดินเลยนะครับเดินเลยนะครับ
เดินเลยครับไม่ถ่ายนะครับเดิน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 
เดินเลยครับเดินเลยครับ
เดินครับเดินครับเดินครับ เดินครับเดินครับฝั่งนู้นบ้างเดินได้ครับ
ไม่หยุดแถวก็ติดนะครับเดินเลยนะครับ เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลยครับไม่หยุดเดินนะครับไม่หยุดนะครับไม่หยุดนะครับเดินเลยครับ เดินเลยนะครับเดินเลยนะครับเดินเลยนะครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ เอาแล้ว
เดินเลยครับเดินเลยครับถ่ายได้ ไม่ต้องหยุดนะพี่เดินเลยครับเดินเลยครับ
เดินเลยนะครับเดิน
พี่นี่เดินเลยนะครับเดินเลยเดินเลยครับเดินเลยนี่เป็นหน้าร้านนะครับ เดินเลยครับ
วันนี้พี่เห็นเราสองคนขายกันมันมากคอมเมนต์กระจัดกระจายมากเลย
ครับ สนุกมากครับ
เคยขายแบบนี้ไหมเคยแบบ
เคยครับ แต่ว่าไม่ได้แบบว่า ไม่เคยมาทาให้กันขนาดนี้มาก่อน
โอ้ยเขาทาอะไรให้กันแต่เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนมาเราไม่ได้ดู ใครดูวะ เขาทาอะไรให้กัน
อันนี้ Lifter Gloss Lifter Gloss
สีอะไรสีอะไรเมื่อกี้จูเนียร์ทาอะไรให้มา
มาจูทาสี008ครับ สี Stone ให้มา
Stone
มาก็ทาสี
005 ครับ สี Petal ครับผม
Petal ให้กันนะครับผมนะก็เลือกวิทำไมถึงเลือก Petal ให้กับจูเนียร์
เขาชอบสีนี้
ชอบเองแล้วรู้ได้ไงว่าเขาชอบ
เขา
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ข้างหลังสวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่วยร้องด้วยไหมครับ
น้องครับน้องครับตรงนี้เดินนะครับ
เดินไปก่อนนะครับ
ตรงนี้เดินครับตรงนี้น้องครับเดินเลย น้องครับนี่ออกกันนะครับเดินตามนิดนึงครับเดินตามนิดนึงครับ น้องครับเดินครับเดินตามนะครับ เดินออกมาครับตรงนี้เดินตามมาครับเดินตามมาครับ ตรงนี้เดินตามมาเลยครับเดินตามเลยครับ
อีกสักครู่หนึ่งนะ
น้องครับเดินตามเลย
ความพิเศษนะครับผมของ JuniorMark มาเสิร์ฟนะฮะให้สำหรับแฟนๆอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่มาทำให้สีสันนะฮะของทางงานของทาง Maybelline นะฮะเราคึกคื้นแบบนี้นะครับผมพร้อมกับการจัดอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ มีนะครับผมลิปสติกนะฮะ Little Gloss Hya นะฮะที่สามารถเพิ่มความมั่นใจได้เพิ่มความฉ่ำวาวนะครับและยังมีส่วนผสมที่เป็นบำรุงนะฮะที่มอบความชุ่มชื้นนะครับผมให้สำหรับริมฝีปากของเราได้อย่างดีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับนอกจากนั้นครับเรายังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับให้สำหรับทุกท่านนั้นนะฮะได้มาทำเวิร์กช็อปกันนะครับผมเป็น DIY Mirror Workshop นะครับเพียงแค่ซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ 2 ชิ้นนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับสิทธิพิเศษนะครับกับ DIY Mirror Workshop นะครับสามารถมาทำเวิร์กช็อปได้นะครับหรือใครซื้อครบ 4 ชิ้นนะครับจะได้รับเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางสุด limited นะครับผมกับ Gloss Makeup Bag นะฮะจากทาง Maybelline นั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับที่มานะครับสองคนนะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมนะครับจากใจที่อยากจะมอบให้สำหรับแฟนๆแน่นอนพร้อมกับมีความน่ารักน่ารักมาเสิร์ฟนะฮะความน่ารักแบบนี้ของทั้งสองคนนะฮะอย่างเช่นเมื่อเช้านะฮะก็ผ่านไปแล้วนะครับผมกับน้องเอมมี่บอนนี่นะครับสองสาวนะครับแล้วก็ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะฮะของทางช่องทางออนไลน์นะฮะกับ Maybelline Thailand นะครับที่สามารถช้อปปิ้งได้นะฮะผ่านทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนี่ครับไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok Shop นะครับ Lazada หรือรวมไปถึง Shopee นะครับก็สามารถนะฮะซื้อลงในตะกร้าแล้วก็นะฮะ pre-order นะฮะแล้วก็รอรับผลิตภัณฑ์ที่บ้านได้เลยนะครับปากชมพู No Filler ในครั้งนี้นั่นเองครับผมกับ Little Gloss ที่มาใหม่จริงๆนะครับแล้ววันนี้จัดเต็มมากๆนะฮะทุกคนนะ